สวัสดีครับพี่ๆพบกับอาร์ตอีกเช่นเคยครับแน่นอนพบกับอาร์ตต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดก่อนอื่นเลยนะครับพี่ๆก่อนรับชมคลิปนี้อาร์ตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาร์ตด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้จะพามาชมคันไหนนั้นด้านหลังอะไรพี่คันเบอร์เรอร์เลยคันนี้เลย Ford Next Gen Ranger XLS นั่นเองนะครับเป็นกระบะ Generation รุ่น เริ่มต้นของ Ford นั่นเองนะครับเครื่องยนต์อยู่ที่ 2.0 เทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับกับเครื่องยนต์ขนาดนี้นะเป็นเครื่องยนต์ขนาดเดียวกันเพียงแค่มีแค่1เทอร์โบนั่นเองนะครับเป็นระบบการขับขี่ที่เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับพี่ๆ แบบนี้ก็เหลือแล้วนะครับเหลือแล้วนะครับไม่ต้องอะไรเพิ่มเติมมากส่วนมิติการตกแต่งนะครับสำหรับรถสายออฟโรดอย่างเราแน่นอนครับ เครื่องยนต์นี้อาร์ตพาดูแล้วนะเครื่อง 2.0 ส่วนการตกแต่งมีอะไรบ้างอาร์ตจะพามาชมทีละจุดเลยครับด้านหน้านี่เลยนะครับกระจังหน้าชุดนี้นะครับเป็นชุด accessory ของสำนักแต่ง Wild สำนักแต่ง Wild ได้อะไรบ้างนะครับได้ สเกิร์ตนะครับสเกิร์ตได้กระจังหน้าเป็นชุดของเขามาทั้งชุดเลยนะครับพี่ๆพร้อมคิ้วซุ้มล้อนะเป็นสเต็ปชุดนี้เลยครับเรียกว่าชุดของสำนักแต่ง Wild นั่นเองพี่ๆก็ใส่เข้าไปนะครับให้มันดูหล่อดูเท่มากขึ้นเป็นมิติการเพิ่มตัวรถให้มันดูใหญ่มากขึ้นกับสมกับรถออฟโรดนั่นเองนะครับไฟหน้าเป็นไฟเป็น reflector LED นะครับไฟหน้า reflector นี่มีอะไรบ้างนะครับเป็นไฟ3หลอดอยู่ด้านข้างนะครับฉายแสงเข้าไปที่ด้านข้างและส่องไปด้านหน้า ไฟสูงอยู่ไหนไฟสูงอยู่ด้านล่างนะพี่ๆไม่เหมือนรถทั่วไปนะครับไฟสูงจะอยู่ด้านล่างไฟต่ำจะอยู่ด้านบนนะครับเพื่อปรับมุมมองตามสไตล์รถฟอร์ดนั่นเองถ้าเป็นสไตล์ F150 ที่พี่ๆชมคลิปของอาร์ตนั้นก็จะเห็นไฟต่ำจะอยู่ด้านบนไฟสูงจะอยู่ด้านล่างนะไฟเลี้ยวทำงานเข้าไฟ4แคมติดตลอดเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ด้านข้างนะครับคันนี้เนี่ยทำมิติการยกสูงสไตล์ออฟโรดเพิ่มความสูงอีก2นิ้วด้วยการใส่ก้อนหนุนรองหัวโช้คนะครับแต่ไม่ได้ทำการเปลี่ยนเป็นรถใหญ่เพราะว่ายกแค่2นิ้วไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แต่ว่าต้องปรับในส่วนของ camber ให้ดีนะครับเพราะว่ารถยกสูงนะครับ ตั้งแต่1นิ้วขึ้นไปเนี่ยแน่นอนอัตราการเสี่ยงการกินหน้ายางด้านในมีโอกาสแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใน2ตัวรถที่ออกจากเรานะครับเราทำการดูแลแล้วก็ใส่ใจอยู่แล้วในการตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยแน่นอนนะครับล้อแม็กเปลี่ยนล้อแม็กเป็นขอบ 20 จากขอบปกติขอบเดิมเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับเปลี่ยนเป็นขอบ 20 ของ A Vampire นะเป็นล้อ offset ลบเข้าไปด้านในนิดหนึ่งนะครับรัดด้วยยางของตัว Cross Reader นะเป็นยาง Oversize นะครับซีรีส์ยาง 33คูณ 12.5 23 13 คืออะไร 33 คือด้านบนนี้ลงสู่ด้านล่าง 33 นิ้วหน้ากว้างยาง 12.5 นิ้วนั่นเองนะครับ R20 ก็คือขอบล้อของเขานั่นเองนะครับ XLS เนี่ยจะได้เป็นดิสเบรกด้านหน้าและจานเบรกด้านหลังเป็นดรัมนะครับไม่ใช่เป็นดิสเบรกทั้งหมดจะมีเฉพาะ Wildtrak เท่านั้นที่เป็นดิสหน้าและดิสหลังนะครับส่วน XLS และรุ่นสปอร์ตจะเป็นดิสหน้าและดรัมด้านหลังนั่นเองนะครับพี่คิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่ของสำนักแต่ง Wild มาเป็นชุดเดียวกันอยู่แล้วนะครับพี่ ด้านข้างด้วยความที่เป็นรถสีดำนะ clean clean ขาวๆไม่ขาวสิดำมาอย่างนี้เลยนะดำสนิทแล้วก็สำหรับด้านบนนะครับด้านบนเป็นชุดแต่งนะครับพี่ๆเป็นชุดแต่งให้เหมือนกับเจ้าตัว Wildtrak นั่นเองแต่ไม่สามารถยึดโหนได้นะพี่หลุดนะครับเพราะเป็นการยิงซิลิโคนนั่นเองนะครับด้านท้ายเป็นไงพี่ๆปกติ XLS ได้เป็นไฟหลอดฮาโลเจนนะทำการเปลี่ยนเป็นไฟตัวท็อปสุดของรุ่นพี่ใหญ่อย่าง Wildtrak หรือ Raptor นั่นเองนะครับเป็น LED ทั้งหมดเลยทั้งข้างบนทั้งล่างนะครับไฟเลี้ยว LED ไฟถอย LED นี่ครับ XLS ชื่อเขายังอยู่นะครับปกติเป็นฮาโลเจนแต่ใส่เป็นในส่วนของตัว LED ให้พี่ๆทั้งหมดเลยครับพี่ๆเป็นไงฮะ 889,000 บาทณตอนนี้นะแต่ว่าอนาคตข้างหน้าผมยังไม่รู้ว่ามีการปรับราคาขึ้นก็อาจจะมีการปรับขึ้นอีก 10,000 บาทนะครับสำหรับรถยนต์ของ Ford นะครับ เครื่องยนต์ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะครับสำหรับพี่ท่านใดที่สนใจรถยนต์ Ford นะครับติดต่ออาร์ตเข้ามาได้อาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายถึง 3 ปีซ้อนด้วยเบอร์โทร 0984516661 นะครับหรือคลิกเข้ามาด้านล่างครับคุยกันก่อนอยากได้รถแบบไหนอาร์ตมีรถให้พี่เลือกมากกว่า100รูปแบบนะครับส่วนในเรื่องของตัวที่พี่ๆอยู่ในจังหวัดไหนนั้นนะครับอาร์ตมีเจ้าหน้าที่ดูแลให้พี่ถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหน ติดต่อเข้ามาได้นะครับอาร์ตมีเจ้าหน้าที่ไปถึงบ้านเลยนะครับดูแลให้พี่ถึงบ้านได้เลยนะครับเมื่อเคสเสร็จแล้วนะครับได้รถออกมาก็มาตกแต่งกันรูปแบบการตกแต่งมีมากกว่า100รูปแบบให้พี่ๆได้ตกแต่งกันนะครับส่วน การส่งมอบนะครับพี่จะมารับที่นี่ก็ได้หรือให้อาร์ตไปส่งที่บ้านก็ได้เพราะมีบริการส่งมอบถึงบ้านบริการให้พี่ถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาร์ตด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ดีๆให้พี่ๆได้ชมกัน คลิปหน้าอาจจะมีรถหล่อๆแบบนี้มาให้พี่ชมอีกนั้นมีคันไหนฝากติดตามไว้สำหรับวันนี้อาร์ตขอบพระคุณและสวัสดีครับ
I guess you never fell in love. I guess you never fell in love. I guess I never thought that you and I were built to fall. I guess you never fell in love. I guess you never fell in love. I guess I never thought that you and I were built to fall.